ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Nine ที วี Have a Good Dream ร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต Snack Jack Isuzu Mu เซเว่น Super Platinum ตราหมีซีริโอ น้ำดื่มช้าง เอ เจ
คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส Oh yes.
คิดจะไปเป็นพาราดอนจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไปลองเล่นเบส Oh yes.
ไม่ใช่ว่าจะเพ้อ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu เซเว่น Super Platinum เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาของชีวิต
ก็พอ
เอ เจ Mobile Phone พระเอกตัวจริง
คิดได้ไม่ต้อง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปีสอง Reality ที่เปิดโอกาสให้เด็กตัวน้อยๆ ที่ฝันอยากเป็นศิลปิน ได้มาแสดงศักยภาพและความสามารถบนเวที โดยการลงมือปั้นฝันซ้อมเอง สอนเองจาก หก เทรนเนอร์ชื่อดังของวงการบันเทิงไทยและเพื่อเป็นการต้อนรับน้องๆทั้ง หก คนเข้าสู่สถาบันปั้นฝัน และวันนี้ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดี มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆกันด้วยล่ะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะนะคะที่ได้เป็น เดอะเทรนเนอร์ สองกันทุกคนเลยอ่าก็เดี๋ยววันนี้เมืองไทยประกันชีวิตก็มีของมาฝากเด็กๆด้วยนะคะอ่าอ่าก็เดี๋ยวจะฝากพี่กระหลอกไว้ให้เด็กๆดูแลกันนะคะและเป็นกำลังใจ
จากเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกของการปั้นฝันที่เทรนเนอร์และน้องๆทั้ง หก คู่จะได้รับโจทย์ในเพลงแนวอินดี้ซึ่งเป็นโจทย์ที่ต้องการให้น้องๆเข้าใจคำว่าศิลปินที่จะต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ว่าแค่สัปดาห์แรกก็มีปัญหาเกิดขึ้นทั้งกับเทรนเนอร์และน้องๆของเราแล้วล่ะครับหลังจากที่เมื่อวานน้องลูกหยีอาจจะมีดื้อกับเทรนเนอร์พี่แหวนแหวนกันไปบ้าง
จะเสียใจมาก
วันนี้น้องลูกหยีมีอะไรอยากจะบอกกับพี่แหวนแหวนเขาครับ
มีจดหมายด้วย ดูได้ไหมดูได้ไหมโอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่แกะนะ โอ้ โอ้ รักไม่รัก
สรุปแล้วทั้งคู่ก็กลับมา happy รักกันได้เหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะครับ แล้วตอนนี้ทุกๆคนก็พร้อมจะออกเดินทางไปยังสถานที่ที่น้องๆจะต้องขึ้นโชว์กันแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำการแสดงโชว์กันที่ไหนไม่รู้ แต่ขอให้วันนี้พวกเราเต็มที่ เย้
แต่ละคนก็ลุ้นกันล่ะครับว่าจะต้องไปที่ไหนกัน ใช่แล้วล่ะครับ เวทีแรกที่น้องๆจะต้องขึ้นโชว์ก็คือที่ลานพาร์คพารากอนนั่นเอง
สวัสดีครับ นักปั้นฝันและศิลปินตัวน้อยๆทุกคน
สวัสดีครับ
ที่นี่คือพาร์คพารากอนศูนย์รวมของวัยรุ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของโจทย์หลักของเราในสัปดาห์นี้ ก็คือเพลงอินดี้ ที่นี่จึงถูกเลือกให้เป็นเวทีแห่งแรกของพวกคุณ
แล้วช่วงหน้าล่ะครับ เราจะได้ชมความสามารถบนเวทีคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกของน้องๆเจ้าของฝันกันแล้ว มารอเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
เอามา มากินขนมเติมพลังก่อนขึ้น
เฮ้ยมันติดกันนะเนี่ย
มามา แกะให้ป่ะแกะให้ป่ะ อ้าววันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตแรกของพวกเราโอเคไหม
โอเค
สู้ไหม
สู้
กลัวไหม
ไม่กลัว สะบัดฟัน